เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ขอเสนอรายการพิเศษ พระราชกรณียกิจในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทรงรับฟังการบรรยายสรุปความก้าวหน้า โครงการปลูกสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทานโครงการหลวง ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงาน โครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ทั้งนี้ โครงการหลวงเป็นโครงการที่ได้รับการยอมรับจากนานาประเทศ ในการขจัดปัญหาการปลูกฝิ่นสามารถพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่สูง ให้มีความอยู่ดีกินดี รวมทั้งฟื้นฟูสภาพแวดล้อมบนพื้นที่สูงของประเทศไทย ให้กลับคืนสู่ความอุดมสมบูรณ์ ปลอดภัยและมีความมั่นคง ขอบคุณข้อมูลจากเพจพระลาน และกรมประชาสัมพันธ์ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย สามารถติดตามรายการพิเศษเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งต่อไปได้ใหม่ในเวลาเดียวกัน ตลอดเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้